และสื่อมวลชนทุกท่านครับ หลังจากที่มี ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับลงวันที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 แล้วนะครับกองอำนวยการร่วมแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินความร้ายแรงนะครับหรือกอรฉ.ได้ประชาสัมพันธ์และแจ้งเตือนไม่ให้มีการชุมนุมในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ครับอย่างไรก็ตามนะครับยังคงปรากฏว่ามีการฝ่าฝืนข้อกำหนดตามประกาศ และกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้อง ไม่เคารพต่อกฎหมายในห่วง 2-3 วันนี้ครับ เพื่อให้สถานการณ์กลับสู่ความปกติสุขนะครับโดยเร็วกอรฉ.จึงขอให้ผู้ที่มาชุมนุม บริเวณ แยกปทุมวันและพื้นที่อื่นๆให้ยุติการชุมนุมณบัดนี้ หากยังคงมีการฝ่าฝืนเจ้าหน้าที่ มีความจำเป็นจะต้องบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ในทุกมิติ นะครับขอเรียนอีกครั้งหนึ่งครับทางที่มีความร้ายแรงมาตั้งแต่เมื่อวานนี้คือวันที่ 15 ตุลาคม 2563 ครับเจ้าหน้าที่ ผู้บังคับใช้กฎหมายได้มีการแจ้งเตือนได้มีการประกาศให้ทราบถึงข้อกำหนดต่างๆที่ไม่สามารถปฏิบัติได้ ข้อกำหนดที่อาจเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายนะครับอย่างวันนี้เองก็มีการประกาศเตือนออกประกาศเตือนทั้งสิ้น 5 ฉบับนะครับแต่ก็ยังปรากฏว่ายังคงฝ่าฝืนกฎหมายตรงนี้อยู่ยังมีการมาชุมนุมกันครับโดยไม่ได้คำนึงถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับทางกอรฉ.นะครับจึง ขอเตือนและขอให้ผู้ที่มาชุมนุมบริเวณสี่แยกปทุมวันและพื้นที่ใกล้เคียงได้ยุติการชุมนุมณเวลานี้นะครับหากไม่ปฏิบัติตามหรือยังคงฝ่าฝืนกฎหมายอยู่ ทางเจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมายมีความจำเป็นต้องบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องในทุกมิติครับ